สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอิมนะคะ สอนในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูอิมจะมาสอนเด็กๆเรื่องของเล่น เด็กๆคะเด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าของเล่นคืออะไร ไหนเราลองมาช่วยกันคิดดูสิคะว่าของเล่นมีความหมายว่าอะไร ได้คำตอบกันหรือยังคะ เราไปดูความหมายของคำว่าของเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ของเล่นคือสิ่งของต่างๆที่ใช้เล่น นอกจากความหมายของเล่นแล้ว เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าของเล่นมีประโยชน์อย่างไร เราไปดูประโยชน์ของของเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ประโยชน์ของของเล่นคือ สิ่งที่ทำให้เรามีความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และมีความสุขนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆลองมาช่วยคุณครูคิดกันสิคะว่าของเล่นของเด็กๆทำมาจากวัสดุอะไรบ้างคะ อ่า นึกออกกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เราไปดูกันเลยว่าคำตอบของเราถูกต้องกันหรือเปล่า คำตอบของเราคือ ของเล่นที่ทำมาจากกระดาษ ได้แก่ รูปหน้าสัตว์ต่างๆ ปลาดุกดิก และแก้วแสนสวยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ต่อไปจะเป็นของเล่นที่ทำมาจากวัสดุอะไรนะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่า ของเล่นเหล่านี้ทำมาจากวัสดุชนิดใด นึกออกกันหรือยังคะ ทำมาจากไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า ของเล่นส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห สีสันสวยงามมากเลยค่ะ วัสดุสิ่งนั้นก็คือ พลาสติกนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เด็กๆคิดว่ายังมีวัสดุอะไรอีกไหมคะ ที่นำมาผลิตของเล่นแล้วเด็กๆผู้หญิงชอบเล่น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว น่ารักจังเลยค่ะ ตุ๊กตานี่นา ว่าแต่ตุ๊กตาทำมาจากวัสดุอะไรนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ทำมาจากผ้านี่เองค่ะ เด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่า วัสดุชนิดใดบ้างที่สามารถนำมาทำเป็นของเล่นได้ ดังนั้นสัปดาห์หน้าเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกระดาษและวัสดุอุปกรณ์ที่เรานำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ